เรา ไม่ใช่รอจนกระทั่งลูกค้าอยากเข้ามาใช้บริการทางเงินแล้วก็มาหาเราพูดง่ายๆว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะต้อง ปรับตัวหรือแฝงตัวเราเข้าไปอยู่กับเขาอย่างเนียนๆ
KBank เนี่ยมองว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไรคะ
เราเป็นคนที่ทำเรื่องดิจิทัลได้ดีเข้าถึงลูกค้าได้เยอะกว่าคนอื่น หลายคนถามมาเหมือนกันว่าการที่เรามีลูกค้าถึง 20 ล้านคนในดิจิทัลแอปของเราเนี่ยทำไมเราต้องเข้าไปอยู่ใน chat economy ด้วย เราอยากทำอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกการเข้าถึงเราแบบง่ายๆ แบบ casual เนี่ย
ค่ะ
ทำได้ยากมาก ดังนั้นน่ะ LINE ตอบโจทย์ตรงนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LINE Executive Talk นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูง เจาะลึกถึง Insight ของแต่ละแบรนด์นะคะ ว่ามีการปรับใช้ LINE แพลตฟอร์มอย่างไร ให้เข้ากับกลยุทธ์ทางธุรกิจที่จะต้องตอบรับความต้องการของผู้บริโภค ที่ปัจจุบันนะคะ มีชีวิตที่เร่งรีบ ต้องการความสะดวกสบายและไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ episode แรกที่เราจะไปพูดคุยกันเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ต้องปรับตัว แล้วก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดในยุคนี้นะคะ กลุ่มธนาคารนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากธนาคารกสิกรไทยนะคะ ที่จะมาพูดคุย insight เจาะลึกกันเลยเปิดบ้านให้เราเข้ามาเลยนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณสุปรีชาลิมปิกาญจนโกวิทเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบื้อง
สวัสดีคุณสุปรีชานะคะ เฟื่องขออนุญาตเรียกพี่ปรีนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยที่วันนี้ให้เกียรติกับทาง LINE Executive Talk แล้วก็ให้เฟื่องแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้มาเยือนตึก K Plus Building เลย คือตอนนี้ในช่วงสัก 4-5 ปีที่ผ่านมา เราเห็นว่าอุตสาหกรรมธนาคารเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงมาก แล้วก็ผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปอย่างรวดเร็ว อยากฟังมุมมองพี่ปรีนิดนึงว่าในมุมของ consumer behavior แล้วก็ insight อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะในมุมของแบงก์
ครับ ต้องบอกว่ากสิกรเราเนี่ยเราเป็น แบรนด์ที่เรายึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางมาตลอด เราคงได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเนาะบริการทุกระดับประทับใจ อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นปรัชญาในการทำงานของเราจริงๆ ถ้าพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกก็คงไม่พ้นปัญหาเรื่องโควิดนะครับ
ค่ะ
เรื่องสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงเรื่องการพัฒนาการของเทคโนโลยีที่มันก้าวเร็วมาก
ค่ะ
ธนาคารเองก็ต้องก้าวตาม เรา ไม่ใช่รอจนกระทั่งลูกค้าอยากเข้ามาใช้บริการทางเงินแล้วก็มาหาเรา สิ่งที่เราต้องทำคือภาษาทาง Marketing เรียกว่า embed เข้าไปใน Digital Ecosystem พูดง่ายๆว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องอะไรเราก็จะต้อง ปรับตัวหรือแฝงตัวเราเข้าไปอยู่กับเขาอย่างเนียนๆ
แล้วอย่างทาง KBank เองเนี่ยเราเข้าไปทางผู้บริโภคยังไงบ้างคะกับการเข้าไปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันที่หนึ่งทำช่องทางของเราให้เรียกว่ามีความทันสมัย มีความสามารถที่จะดูแลลูกค้าต่างๆ ด้วย ด้วยรูปแบบของดิจิทัลได้คือผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่การทำธุรกรรมของธนาคารเนี่ยหรือว่าทางด้านการเงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกค้าตัดสินใจจะทำอะไรตัว
อืม
final แล้วเนี่ยเขาสะดวกใจมากกว่าที่จะกลับมาจบที่ ช่องทางของธนาคารนะครับก็คือ
อืม
ในอดีตเรานึกถึงสาขา
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีพวก internet banking หรือ mobile app เรียกว่าให้บริการได้เหมือนกับสาขาทุกอย่างนะครับที่ลูกค้าทำได้
อืม ทีนี้เรารู้กันว่าแบงก์แข่งขันกันสูงมากตอนนี้นะคะอยากจะรู้ว่าทาง KBank เนี่ยมองว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไรคะ
จุดที่เราคิดว่าเราทำได้เรียกว่าทำได้ดีแล้วกันในฐานะที่เพื่อนๆในอุตสาหกรรมเขาพูดถึงกันก็คือเราเป็นคนที่ทำเรื่องดิจิทัลได้ดีเข้าถึงลูกค้าได้เยอะกว่าคนอื่น
อืม ค่ะ
อย่าง K Plus เราปัจจุบันก็เรียกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราก็ฉลองครบรอบ เรียกว่าครบ 20 ล้านคนไปเรียบร้อยนะครับ
อืมค่ะ
ลูกค้า SME เราก็เป็นอันดับหนึ่งในตลาดจำนวนมากที่สุด เพราะว่าเรามีช่องทางที่ให้บริการเขาไม่ว่าจะเป็นตัวสาขาที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ หรือว่าเรื่องของช่องทางทางด้านดิจิทัลเป็น
ค่ะ
internet banking ที่กลุ่ม
ค่ะ
SME เขาใช้งาน แม่ค้าออนไลน์ที่เขาขายสินค้าทางออนไลน์เนี่ยการรับเงินเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เราก็มีเครื่องมือเรียกว่า
อืม
K-Shop เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเขาจัดการเรื่องการรับเงินได้
อืม อื
ตรงนี้เป็นจุดที่เราเรียกว่า
ม
แข็งแรงเรื่องดิจิทัลแล้วกัน เราทำได้ดีตรงที่เราสร้าง
ค่ะ
user experience ที่ง่ายสำหรับเขาแล้วก็ตอบโจทย์ง่ายและปลอดภัยสำหรับลูกค้าครับ
บริการทุกระดับประทับใจตั้งต้นจากคอน sumer เมื่อกี้จับใจความได้ว่าพี่ปรีบอกว่าหัวใจของแบรนด์ที่จะซื้อใจผู้บริโภคได้เนี่ยคือผู้บริโภคอยู่ตรงไหนเราต้องไปอยู่ตรงนั้นให้เขาสะดวกสบายมากที่สุดแล้วคนไทยชอบแชทมากนะคะแพลตฟอร์มที่เราอยู่กันเยอะที่สุดก็คือ LINE จริงๆมันมีแบบสิ่งที่ LINE เขาตั้งใจจะทำก็คือความเป็น chat economy อยากรู้ว่า KBank เนี่ยมีการปรับประยุกต์ใช้ยังไงกับตรงนี้บ้างคะ
KBank เราเนี่ยเรามีตัว Line Official Account ที่เราเรียกว่า Line OA KBank Live หลายคนถามมาเหมือนกันว่าการที่เรามีลูกค้าถึง 20 ล้านคนในดิจิทัลแอปของเราเนี่ยเราใช้ประโยชน์มันได้มากอยู่แล้วทำไมเราต้องเข้าไปอยู่ใน Chat Economy ด้วย
อืม
ก็กลับมาจุดหลักก็คือความเป็นธนาคารเนี่ย มันไปมากกว่านั้นยาก คือเราอยากทำอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกในความการเข้าถึงเราแบบง่ายๆแบบ casual เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำได้ยากมาก ดังนั้นน่ะ
อืม
LINE ตอบโจทย์ตรงนี้ ตัว Line OA KBank Live เนี่ยทำไมมันถึงชื่อ KBank Live
ค่ะ
และมันทำหน้าที่อะไรนะครับ
อืม
ในความที่เรามีช่องทางของธนาคารที่เรียกว่าทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมองช่องทางของ LINE เป็น companion เป็นช่องทางเสริมที่ทำงานคู่กันละกันกับช่องทางของเรา
ค่ะ อืม
นะครับ ตัวที่หนึ่งเลยก็คือ จริงๆ เราเข้าไปหาลูกค้าที่อาจจะไม่ใช่ลูกค้า KBank ด้วย เพราะว่าคนจะโหลด K Plus ได้เนี่ยต้องเป็นลูกค้าของแบงก์เราเนาะแต่ว่า
ต้องมี account ค่ะ
ใช่ แต่ว่าใน Line เนี่ยจริง ๆ เป็นลูกค้าใครก็ได้ เขาอาจจะสามารถที่จะ engage กับแบรนด์ของเราได้โดยที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าของเรา
อืม
เราอยากส่งอะไรหาเขาในเชิงไลฟ์สไตล์หรือพวก privilege ต่างๆ ที่มันไม่ใช่ตัวรายการธุรกรรมทางการเงินโดยตรงเนี่ยเราพบว่าส่งเข้าไปในช่องทางของ Line เนี่ยได้ผลที่ดีกว่า คือลูกค้าอ่านมากกว่า
อืม
แล้วก็คลิกเข้ามาดูหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับมันเนี่ยเยอะกว่า
จริงๆ เฟื่องว่าปัญหาหนึ่งที่หลาย ๆ แบรนด์อาจจะเจอคือรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะ push notification ยังไงให้คนไม่บล็อกไลน์ฉัน อยากรู้ว่าทาง KBank เห็นว่ามีการจัดการเรื่องนี้อย่างแยบยลมาก ๆ ทำยังไงบ้างคะ
เรามี segment ต่างๆ ดังนั้นเวลาที่เราจะส่งอะไรหาเขาเนี่ยเราก็จัดกลุ่มออกมาเป็น segment
อืม
จะเห็นว่าพอเข้าไปใน Line OA KBank Live เนี่ยมันจะไม่ใช่ทุกคนรับข้อความเดียวกันหมด เราทำ step ที่ 2 คือนอกจากแค่ segment เสร็จอ่ะก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่อาจจะต้องการที่จะซอยย่อยกว่านั้น
ค่ะ
เราก็จะมีให้เขาเลือกเป็น pre-selection เป็นลักษณะที่เป็น
โอ้
preference
ค่ะ
ว่า ในเรื่องของ Product ต่างๆเนี่ยเขาอยากรู้ในแกนไหนนะ ก็จะทำให้เรียกว่าเรา
อืม
selective มากขึ้นไปอีก มากกว่าแกนของ segment ด้วย
หมายถึงว่าเป็นแบบตัวความชื่นชอบส่วนบุคคลที่เขาสามารถเลือกก่อนได้ เช่นเฟื่องอาจจะชอบเรื่องธุรกิจเรื่องอาหารเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะมีข้อความข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ส่งมาให้เฟื่อง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อะไรที่เราไม่ได้เลือกเรา มันก็จะไม่ได้เข้ามา ครับ
ก็เป็นการช่วยให้ message มันตรงใจเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ทีนี้อยากให้พี่ปรีแชร์ถึง use case ภายใต้LINE OA KBank Live นี้นิดนึงว่า เอ๊ะ เรามีฟีเจอร์มี service อะไรที่สอดแทรกเข้าไปให้กับลูกค้าของเราบ้างคะ
ครับเรียกว่า Chat Economy ตรงนี้จะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ Banking Business เอาความสามารถนี้มา blend in กับรูปแบบบริการของเราที่มันตอบโจทย์ได้ยากจริงๆ
ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือถ้าเรามองเรื่องของ การ cross channel ระหว่างช่องทางต่างๆของเราเนี่ย LINE ก็เป็นเครื่องมือที่ดี เวลามีปัญหาจะติดต่อกับ Contact Center
อืม
ลูกค้าของเราเวลาจะโทรเข้า call center เนี่ยแทนที่เขาจะใช้โทร เขาก็สามารถที่จะมาแชท
ค่ะ
และถ้าเขาจะแชทเขาก็ต้องเข้ามาที่ LINE
ค่ะ
ก็ LINE ก็เป็นช่องทางในเรื่องของการแชทกับ agent
อืม
หรือว่าถ้าเป็นเรื่องง่ายๆ เราก็มี chatbot ในการดูแล นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะคือ
อืม
เวลาที่ ลูกค้าต้องการจะไปที่ สาขาของธนาคาร ลูกค้าก็สามารถที่จะทำการจองเวลาก่อนได้
ค่ะ
นะครับ จองเวลาว่าเขาจะเข้าไปที่สาขาทำเรื่องอะไรนะ
อืม
เวลาไหนที่เขาสะดวก
ค่ะ
เลือกสาขาเลือกเวลาที่สะดวกเข้าไป KBank Live เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกว่าเป็นช่องทางนอกจากการเตือนปกติแล้ว
ค่ะ
เรามีการเตือนพิเศษที่
อืม
detect พฤติกรรมจากระบบว่ารายการนี้มันเข้าข่ายผิดปกตินะ
โอ
เช่นโอนถี่ๆ
้ อืม
เช่นเป็นรายการที่มาจากประเทศแปลกๆที่ เราไม่คิดว่าลูกค้าจะไปอยู่ที่ประเทศพวกนี้นะ ถ้ามันสีเทาๆว่าที่ไม่แน่ใจนะ เราก็เตือนเพื่อให้ลูกค้ารู้แต่ถ้าค่อนข้างชัดว่าเอ๊ะเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
ค่ะ อืม
บางทีเราปิด Account ให้ลูกค้าก่อนเลย แล้วเตือนเพื่อที่จะให้เขา
อ๋อ
confirm กลับมา interact บอกว่าเออมันเป็นมิจฉาชีพจริงๆนะ
อ
หรือว่าเป็นืรายการที่เขาบอกว่าเปล่าหรอกบังเอิญเป็นซื้อออนไลน์นะเขาซื้อเอง
ม ค่ะ
อันเนี้ยเขาสามารถที่จะ confirm ในตัว Line KBank Live แล้วเราก็ activate ลูกตัว Account กลับมาให้เขาได้
โอ
ใช้งานต่อเนื่องได้
้ อันนี้ก็จะตอบโจทย์เพราะว่าจริงๆคนก็เปิด LINE บ่อยๆอยู่แล้วพอมีแจ้งเตือนก็จะเห็นนะคะแล้วอย่างหนึ่งที่เพิ่งนึกออกคือจริงๆแล้วในมิจฉาชีพเขาชอบส่งลิงก์ปลอมๆปลอมชื่ออะไรเหมือนมาทาง SMS แต่เนี้ยพอมันอยู่ใน LINE OA KBank Live เสร็จแล้วก็มันไม่ปลอมเพราะว่านี่คือ Official Account ที่แท้จริงของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆพอพูดถึง KBank กับ LINE เนี่ยมีบริการหนึ่ง LINE BK อยากให้พี่ปรีขยายความนิดนึงค่ะ
ครับ LINE BK เนี่ยเป็น social banking ตัวแรกในประเทศไทยและตัวเดียวด้วยในขณะนี้ทำไมคนจะใช้บริการธนาคารเนี่ยต้องเข้ามาที่ธนาคาร
อืม อืม
แต่เดิมเมื่อกี้เราพูดถึงว่าในแง่ของการแชทเนี่ย
ค่ะ
เราตามเข้าไปหาลูกค้าที่นู่นเสร็จเรายังต้องพาเขากลับมาที่แอปของธนาคาร แต่ว่าวิธีคิดของตัว LINE BK หรือ Social Banking เนี่ยกลับทางเลย ก็คือว่า
อืม
ไม่ต้องเลยเราไปเปิดสาขาอยู่ใน
ค่ะ
LINE
อืม
นะครับ ก็คือ
ค่ะ
เรามีเรียกว่าใช้ LINE เป็นช่องทางที่ทำธุรกรรมได้เหมือนแอปของแบงก์เลยนะครับตั้งแต่การเปิดบัญชี
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมทุกอย่างอยู่ใน LINE ถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้
อืม ค่ะ
ถึงแม้เราจะมีลูกค้าของ KBank ที่เป็น K Plus ถึง 20 ล้านคนเนี่ยแต่ก็พบว่าบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าจะให้โหลดแอปเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยเขาไม่ทำหรอก
ค่ะ
แต่ว่าการที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ใน
อืม
LINE เนี่ยถ้าเราทำให้เขาใช้แบงก์ใน LINE ได้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาตอบโจทย์ตัววิธีการใช้งานของเขามาก เราก็ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ
อืม
ที่เราเข้าไม่ถึงตรงนี้เนี่ยอีกประมาณ 5 ล้านกว่าบัญชี
โอ
นะครับใน้ปัจจุบันได้ประมาณ 5 ล้านแล้ว
ค่ะ
เสน่ห์ของมันเราก็ไม่ใช่คิดแค่ว่าเอ๊ะเขาเข้ามาใน LINE แล้วทำรายการเหมือนกับอยู่ในแอปของแบงก์เนาะแต่ว่าความพิเศษของ
ค่ะ
LINE คือแชท
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัว service ตัวนี้ก็คือว่าสามารถที่จะทำการโอนเงินในแชทได้เลย
อื
เวลาแชทอยู่แทนที่เราจะต้องสวิชกลับมาที่แอปของธนาคาร
ม
แล้วพอโอนเสร็จส่งสลิปกลับไป
ค่ะ อืม
อันนี้ไม่ต้องเลยใช้ message เนี้ยในการที่จะโอนเงินกันได้เลย
อืม ครบจบซึ่งก็โอนไปกับบัญชีอื่นที่ไม่ใช่ LINE BK ได้ด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับโอนไปบัญชีอื่นได้ด้วย แต่ว่าถ้าเพื่อที่จะให้การรับมัน
ค่ะ
seamless experience ขึ้นก็คือเป็นบัญชีที่อยู่ใน KBank ก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า
อืม อ๋อ
มากกว่านั้นก็คือมันมีจุดเด่นตรงที่ว่าเวลาเราโอนเนี่ยเราไม่ต้องจำเลขบัญชีเลย
อื
ถ้าเขาเป็นคนที่เป็น
ม
LINE BK ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เราแค่เลือกจากแชท LINE Contact สามารถที่จะโอนได้เลย
ทีนี้อีกหนึ่งอันที่เฟิ่งก็คิดว่าทาง KBank น่าจะมีโอกาสได้ใช้ นั่นก็คือการที่เข้าหากลุ่มว่าที่ผู้บริโภคของเราที่เราจะป้อนข้อมูลข่าวสารด้านไลฟ์สไตล์หรือ Product ต่างๆ ตรงนี้อยากให้พี่ปีแชร์นิดหนึ่งค่ะ
ครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งเรามอง ตัว Line Chat Ecosystem เนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเป็น Ad Network ด้วย ผมเข้าใจว่าในประเทศไทยเองก็มีลูกค้า 50-60 ล้าน Account แล้วล่ะที่เข้าถึง
ค่ะ อืม
เราเองเราเป็น subset ในนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
เราได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ cross ตัว Ad Network เนี่ย Line Ad เนี่ยเข้ากับตัว
อืม
Channel อื่น ๆ ของเรา
อ
นะครับก็คืออย่างเรามี
ื ม
OA ของเรา
ค่ะ
เรามีตัวเว็บไซต์หรือช่องทางโซเชียลอื่นที่
อืม
ทำงานร่วมกันในการ offer ให้กับลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
Line Ad ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เข้ามาเสริมให้เราเข้าถึงได้มากขึ้น
อืม อื
และทำให้เรา
ม
ทำ remarketing ในการติดต่อลูกค้า
ค่ะ
cross channel ได้
อื
นะครับหลังจากที่เราเอาตัว
ม
Line Ad เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้การทำ remarketing เนี่ยทำได้ดีขึ้นโดยสามารถที่จะลดตัว CPA cost per acquisition เนี่ย โดยเฉลี่ยลงได้ถึง 11%
เยอะนะคะเป็น double digit แบบนี้ค่ะ
Double digit เลย ตัวที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยเคยมีบางตัวขึ้นถึง 20%
สุดท้ายนี้อยากจะถามพี่ปรีนิดนึงว่าเป้าหมายของ KBank เราวาง next step ต่อไปยังไงบ้างคะกับการตอบสนองผู้บริโภคค่ะ
จริงๆ เราก็ยังอยากให้เป็นแบรนด์ทางการเงินที่ เรียกว่าลูกค้ารักเรามากที่สุด สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเรามีสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์
ค่ะ
ลูกค้าเพื่อทำให้ชีวิตของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นทำให้ธุรกิจของลูกค้าดีขึ้น แล้วก็เราก็ยังพยายามที่จะหาเครื่องมือทางดิจิทัลใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพใน Line Platform ก็เป็นหนึ่งใน partner หลักหนึ่งในเครื่องมือหลักที่เรามองว่ามีสิ่งต่างๆ ที่ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบโจทย์สิ่งนี้ได้
น่าสนใจมากๆนะคะโอ้โหวันนี้ก็ได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ได้สัมผัสถึงความตั้งใจของทาง KBank จริงๆที่อยากจะมอบผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีให้กับลูกค้านะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ปรีคุณสุปรีชาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมแชร์ insight มุมมองต่างๆกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะค่ะ
สวัสดีครับ